สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพามาชมนะคะเจ้าแบล็คเมจิกของเรานะคะ นี่เลยนะคะใบสีดำเข้มแล้วนะคะสำหรับใบที่เปิดใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะยังเป็นสีเขียวๆอ่อนอยู่นะคะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวพอเทนแดดเข้าไปมันก็จะดำแบบนี้เลยนะคะทีนี้วันนี้จะให้เพื่อนๆมาดู ตัวนี้นะคะ ก็คือไหลของเขานั่นเองนะคะ เพื่อนๆดูฝั่งนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นยอดไหล เวลาที่เราไม่ตัดไหลออกมันมีโอกาสที่จะแห้งตายหรือเหี่ยวตายแบบนี้ได้นะคะ ตัวเนี้ยเห็นไหมคะ คือ ป้อมทำงานหลายอย่างค่ะเลยไม่มีเวลามาตัดเขาออกเขาก็จะแห้งไปแบบนี้เลยนะคะเหมือนตอนที่น้องฝ้ายบอกเราเนาะว่าถ้าไม่ตัดออก หรือไม่ตัดเขาเอามาปลูกปักชำอะไรเงี้ยโอกาสที่มันจะแห้งมันก็มีแล้วอีกอย่างคือ 2-3 วันเนี้ยคือแดดมันแรงด้วยตัวเนี้ยมันก็เลยแห้งไปฉะนั้นตัวนี้เสียโอกาสนะคะในเรื่องของการขยายพันธุ์ไป 2-3 ต้นเลยนะ วันนี้จึง อยากจะพาทุกคนนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาตัดไหลปักชำใส่กระถางกันไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขา แห้งนะคะแล้วก็ คาดว่าจะต้องทำการย้ายออกค่ะย้ายจากถังเนี้ยเดี๋ยวต้องใส่ตัวถังใหญ่แล้วก็ ไม่ต้องเจาะรูออกเลยอะค่ะคือต้องขังน้ำเอาไว้เลยถ้าไม่งั้นเนี่ยโอกาสที่ไหลมันจะแห้งแบบนี้อีก ก็มีอีกเพราะว่า ทุกคนดูนะคะ เห็นไหลไหม เห็นไหลเต็มไหมเยอะมากคือแบบ รอบต้นเลยนะรอบต้นกันเลยก็คือว่าเราจะต้องหนึ่งน่ะเปลี่ยนถัง แล้วก็ ตัดไหลนะคะ เห็นไหมเนี่ย คือมันชนขอบถังโฟมแล้วนะคะแล้วก็ดู ยังไงก็ต้องปรับเนาะเดี๋ยววันเนี้ยป้อมจะมาตัดไหลให้ดูแล้วก็เปลี่ยนตัวไซส์ถังนี้ด้วยนะคะ โอเคไหมคะแล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้มันจะมีเลมอนน้อยๆอยู่ ตัวนี้คือไหลเลมอนนะคะเนี่ยตัวเนี้ยไหลเลมอน แล้วเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราต้อง อาจจะตัดเพื่อเลี้ยงใส่ตัวกระถางเล็กๆแยกเอาไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนี่ ถ้าไม่งั้นไหลแห้งไปเลยนะคะไหลมันแห้งไปเลยถ้าเรา ไม่ ตอนล่าสุดคือเราบอกเนาะว่าเราเจาะประมาณกลาง อย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยมันก็จะมีน้ำไหลออกตรงนี้นะคะ ต้องทำการเปลี่ยนถังเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าอะไรยังไงเนาะมาตัดไหลปักชำกันนะคะวันนี้ สำหรับ แบล็คเมจิกของเรา นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนไซส์นะคะ ไซส์กล่องโฟมคือเราจะเอาอันใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะยกมาใส่อันนี้นะคะ เพื่อที่ว่าครั้งนี้คือน้ำอ่ะ มันจะได้อยู่แบบสูงนิดนึงนะคะ คือเราจะไม่เจาะกล่องเลยนะ แล้วตัวไหลนะคะ มันจะได้ไม่แห้งเวลาที่มันออกมานะคะ แล้ววันนี้เราจะทำการตัดไหลออกมาปลูกด้วยนะ เดี๋ยวป้อมจะทำการยกกล่องตัวนั้นนะคะ มาใส่กล่องตัวนี้แล้วค่อยๆเอาออกนะคะ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราตัดไหลออกก่อนนะคะ นี่นะคะ ตัวไหลเนี่ย ดูนะมีรากแล้วนะคะ ตัวนี้ต้นใหญ่นะ จะตัดเขาออกก่อนนะ ปึ๊บ นี่นะคะ ตัดเขาออกก่อนแล้วก็ โอ้เห็นไหมเอ่ย รากสมบูรณ์มากเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะขึ้นเป็นต้นแล้ว เดี๋ยวป้อมตัดรอบเลยนะคะ ตัดไหลนะ ตัดออกมาเลยนะคะ ต้นนี้ก็ตัดประมาณนี้เลย นี้เห็นไหมคะ นี้เลยนะ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวก็แห้งอีกค่ะ ก็ต้องตัดออกมาปลูกเลย นี่เลย อันนี้ก็ได้ประมาณ2ข้อไปเลยนะคะ ปึ๊บ ชึบ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เป็นข้อแบบเนี้ยก็คือ เนี่ย เป็นข้อ หนึ่งต้น หนึ่งต้น ต้นหนึ่ง ตัวนี้นะคะจะเป็น ท่อนที่วางเอาไว้มันจะขึ้นเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราทำการลงปลูกนะคะสำหรับ ข้อไหลที่เราตัดไปเป็นท่อนเล็กๆมันจะขึ้นมาต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ วางไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆยกต้นนี้ขึ้นนะคะ น้ำที่จะเติมลงไปให้เขานะคะ ก็ผสมจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราใช้เป็นประจำนะคะ บำรุงเขาไปได้เลย สังเคราะห์แสงนะคะ เทลงไป ตัวนี้เลยนะคะ สูตรเด็ดกันแมลงกัน พวก ไรต่างๆที่จะมารบกวนเขานะคะสำหรับโคโลคาเซียก็น้ำส้มควันไม้ค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเทลงไปนะคะ ในถังของเราเลย สำหรับสูตรดินนะคะที่เราจะใช้ดูแลนะคะ ตัวไหลของเขาที่เราตัดออกมานะ ตัวนี้นะคะป้อมจะใช้ดินนะคะ ดินใบไม้ ผสมตัวมูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็ นี่เลย ลักษณะที่ได้มันก็จะเป็นดินที่มีความร่วนซุยแบบนี้นะคะ ตัวมูลไส้เดือนนะคะ ทางเราเนี่ยมีจำหน่าย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ พอเราผสมตัวดินกับมูลไส้เดือนแล้วนะคะ เราก็จะทำการปลูกตัวไหลเขาเลยนะคะอย่างตัวนี้ เราตัดไหลตัวเลมอนมานะ ทีนี้เราก็เดี๋ยววางรากจัดระเบียบรากนิดนึงนะคะ ในเรื่องของรากเราจะอนุบาลเขาไว้ก่อน แล้วพอเขาโอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ทำการย้ายกระถางให้เขานะคะ ตอนนี้เราอนุบาลเขาก่อนนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี้เติมดินก่อนนะคะ วางรากลงไป ส่วนตัวที่เขาเป็นไหลอะค่ะ ซึ่งยังไม่มีรากนะคะ ก็ สามารถปักลงไปในวัสดุปลูกที่ผสมมูลไส้เดือนนะคะ จะช่วยในการเร่งรากด้วยนะคะอย่างนี้นะคะ เป็นดินนะ ตัวเนี้ยเป็นไหลอย่างเงี้ย คือปักลงไปเลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กดดินให้มันแบบ ตึงๆมือนิดนึง ไม่ต้องถึงกับแน่น เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวป้อมจะทำการปลูกให้ครบเลย แล้วเรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าเราจะดูแลเขาแบบไหน รดน้ำรองน้ำเขาแบบไหนนะคะ เราทำการปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ตัวด้านล่างเนี่ยป้อมใส่น้ำไปประมาณนึงแล้วค่ะ ทีนี้ป้อมจะเติมตัวนี้เลยเหมือนเดิม สูตรเดิมกับที่ต้นใหญ่เลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ น้ำส้มควันไม้ นะ เติมลงไปประมาณฝาหนึ่งนะคะ เติมลงไปเลย แล้วก็ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เติมลงไปนิดหน่อยค่ะ นี้เราก็ทำการ นะคะ ให้น้ำมันผสมกันนะคะ ป้อมจะทำการหล่อน้ำไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เพราะว่า เขาจะได้มีความชุ่มชื่น แล้วก็ ตอนเขาเป็นไหลแรกๆนะ เดี๋ยวเราวางไว้ในบริเวณที่มันเป็นร่มลำไรก่อนนะคะ ตัวไหลนะ แล้วก็ส่วนตัวที่ย้ายกระถางเนี่ย ขยับกระถางให้เขาก็ให้เขาอยู่กลางแดดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ถ้าทุกคนมีไหลก็ตัดไหลออกมาแยกไหลออกมาปลูกก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ แล้วก็ถ้าเกิดว่า พื้นที่นะคะสำหรับเขามันแคบเกินไปแล้วก็ขยับไซส์ได้นะคะ ตัวเนี้ยคือมันถึงมันจะเป็นกอใหญ่ป้อมก็ขยับได้เนาะนี่นะคะ เราก็ขยับ ไซส์ให้เขาเลยนะคะ กล่องโฟมก็ขยับง่ายค่ะ แล้ววัสดุปลูกที่ป้อมใช้อ่ะ ในคลิปเก่าแล้วก็คลิปนี้ก็คือสูตรเดียวกันนะคะ ก็คือดินหมักใบไม้ แกลบหมักขี้วัวนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือน ทำการผสมแล้วก็บำรุงเข้าไปเลยนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกที่ป้อมใช้คือมันมีน้ำหนักเบาฉะนั้น การย้ายกอใหญ่ๆแบบเนี้ยมันจึงทำได้ดีแล้วก็ได้ง่ายด้วยนะคะ ก็เอาไปเป็นไอเดียกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ